เปิดตัวมา ด้วยเครื่องมืออุปกรณ์โชว์ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของผมสวนของผมนะครับสวน Korat Bonsai Farm พบกับเขียวเป็นประจำเช่นเคย เปิดตัวมา ด้วยเครื่องมืออุปกรณ์โชว์ <laughs> นี่ อุปกรณ์เครื่องมือสายบอนไซ อ่า คือไม่ได้แค่โชว์อย่างเดียวหรอกเอามาเอามาใช้จริงๆพี่น้องเลย นี่เพราะว่าไม้แต่ละ เพมหน้า แต่ละต้นอ่ะมันก็ใหญ่เล็กไม่เท่ากันใช้เครื่องมือมันก็ต้องเหมาะสมตามขนาด นี่ วันนี้ คลิปนี้เราจะมาทำการดู การตัดแต่งไม้กว่าจะได้แต่ละต้น คิดซะว่าดูเป็นซีรีส์เกาหลีนะพี่น้องเด้อ อีจุงกี <laughs> นั่งแต่งไม้ เออวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ นี่ใส่หมวกใส่หมวกนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่น้องปิดหัวล้าน <laughs> ผมยังไม่ได้ตัดเลยยังไม่มีเวลาเลย อืม เราเราเนี่ยมาแต่งไม้กันวันเนี้ยจะได้กี่ต้นอะไรยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันไปเรื่อยๆ คนไหนมาดูว่าถือซะว่าแบบ ฟังเขียวขี้โม่เนาะค่าเวลาคลิปสั้นบึงยาวบึงเดี๋ยวส่วนมากยาวทุกคลิปอะพี่น้องคนชอบคุย นี่ มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ที่อุปกรณ์ที่ต้องขนมาเต็มน่ะไม่ได้แค่จะเอามาโชว์ดอกเด้อนี่เพราะว่าบางต้นนี่เห็นไหม ใหญ่ เราก็ต้องใช้เครื่องมือที่มันมีขนาดใหญ่ที่เหมาะสมกับแต่ละแผล บางต้นเนี่ยแผลต้นมันเล็กแผลมันเล็กเราก็ใช้เครื่องมือตัวเล็กลงมา หรือแม้แต่เลื่อยอ่ะ ถ้าเลื่อยกิ่งใหญ่เราก็ต้องใช้แบบเลื่อยใหญ่นะครับเนาะนี่ ถ้ากิ่งเล็กๆตามซอกซอยเนี่ยเลื่อยหางหนู ที่มันจะอยู่ตามซอกที่เราเครื่องมือเลื่อยอะไรเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ย เราจะใช้เลื่อยตัวแบบเนี้ยในการตัดแต่งเพื่อให้ไม้มันออกมาดูดีที่สุด ส่วนในพวกเนี้ย นี่คือซิลิโคน เอาไว้สำหรับ ทาแผล ทาแผลสด คือลดการคายน้ำด้วยแล้วก็ ทำให้มันไม่พุเวลาเราลดน้ำ พวกนี้ก็จะเป็นพวก ยาทาแผลเออเหมือนว่ารีวิวสินค้าเลยอะ <laughs> โฆษณาเข้าไหมเนี่ยมีใครเป็นสปอนเซอร์ผมไหมผมจะผมจะรีวิวสินค้าให้ <laughs> คือยาตัวนี้เป็นยาฝาแดงยาฝาเขียวที่ก็นิยมใช้เนี่ยอย่างที่บอก คือจะเอาไว้ทาแผลก่อน พอเราตัดแต่งเสร็จมันจะเป็นแผลแล้วเราก็ใช้มีดเหลาดินสอเนี่ยพี่น้องเนี่ยแต่งแผลให้มันเรียบ ยาฝาแดงทา ทาปุ๊บทาแค่แผลตรงนี้ ขอบขอบมันผิวมันอะผิวเปลือกมันเพื่อที่จะให้แผลมันเดินเร็ว ส่วนซิลิโคนเนี่ยจะทาตามหลัง เพื่อที่จะเวลาเรารดน้ำหรือโดนฝนน่ะเนื้อไม้มันจะได้ไม่พุหรือพุช้าลง นี่ นี่คือเหตุผลที่ผม ทำ เราที่มานั่งคุยอธิบายยืดยาวเนี่ย คือผมอยากให้คนที่กำลังหัดเล่นบอนไซแล้วหลายท่านนะครับดู YouTube แล้วก็ทักเข้ามาถามผมเอ่อทำแบบไหนอะไรยังไง คือเหมือนขี้โม้ให้ฟังแต่ก็ อยากให้คนที่กำลังหัดเล่นน่ะรู้ขั้นตอน หรือแม้แต่คนที่เล่นแล้วอ่ะ ได้รู้วิถีชีวิตชาวสวนว่ากว่าจะได้ไม้แต่ละต้นนะพี่น้อง มันต้องผ่านขั้นตอนอะไรมามั่ง นั่นผมเลยทำเป็นแบบซีรีส์เป็นแบบ เอ่อยังไงล่ะ เป็นตอนยาวๆอ่ะหลายๆคลิป เนี่ย ทรงมันสวยคนมันสวย คราวนี้ก็อยากนำเสนอว่ากว่าจะได้ไม้แต่ละต้นแต่ละกิ่งอ่ะกว่าจะได้ออกไปขายอ่ะ มันยากมันง่ายขนาดไหน เผื่อใครอยากมาทำเป็นอาชีพอย่างผมก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆน่ะ จากงานอดิเรก สู่อาชีพรักเลี้ยงครอบครัวเนี่ยครับพี่น้อง อยากคุยบอกนะ แต่กลัวโดนภาษีเรียก <laughs> พูดเล่นเด้อ บางทีมันก็ขายดีบางทีมันก็ขายไม่ได้เหมือนกันเลยพี่น้องเพราะว่าไอ้พวกบอนไซไม้ประดับน่ะ มันอยู่ในโหมดของสินค้าฟุ่มเฟือย ช่วงไหนเศรษฐกิจดีนะครับเนาะ มันก็ขายดีมันก็มีรายได้ ช่วงไหนเศรษฐกิจไม่ดีอย่างช่วงนี้ติดโควิด มันก็ขายลำบากเพราะว่าพ่อค้าที่เคยรับไปขายตามงานตามเอ่อไม่ว่าจะเป็น ตลาดต้นไม้ไม่ว่าจะเป็น จตุจักรเจเจนะพี่น้องหรือคนที่รับไปขายต่อไปสร้างต่อไว้ขายส่งเมืองนอกอ่ะหลายท่านจะเห็นนะ อันนี้เหมือนเหมือนขี้โม้แต่เป็นเรื่องจริงนะพี่น้อง ไม้ผมเนี่ยไปอยู่สิงคโปร์เยอะเลยนะเพมหน้าผมอะ ถ้าเพื่อนเฟซจะรู้จักไปเห็นต้นไม้จะบางคนจำลายมือได้เลยแหละ เนี่ย ก็เลยอยากให้พี่น้อง อ่าสายบอนไซที่กำลังสนใจ เข้ามาดูได้ดูด้วยกันไปเรื่อยๆ มันก็เลยจะแบบพูดยาว เดี๋ยวการตัดแต่งเราก็ทำกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ คือผมไม่มีสตูดิโอเด้อพี่น้องเด้อนั่งถ่ายกันแบบบ้านๆอย่างนี้แหละเพราะว่าผมทำ YouTube แบบบ้านๆไม่เน้น คืออยากอยากเน้นนะอยากทำให้มันดูสวยหรูแบบมืออาชีพเหมือนคลิปของเมืองนอกเขานั่นแหละ แต่ ไม่มีทุน <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ เนี่ยอันนี้มีทรงในหัวแล้วไงครับเนี่ยต้นเนี่ยเพราะว่าจะโชว์เนี่ย โชว์ความเก่าของมัน โชว์ไอ้ทรงเนี่ย ฐานแล้วมันมีทรงแล้วเดี๋ยวมาดูกันหลังการตัดแต่งเลยพี่น้องเด้อ ถ้าตัดแต่งให้ดูเนี่ย ยาว ยาวทุกคลิปถ้าไม่ยาวไม่ใช่คลิปเขียว <laughs> เออไม่ใช่เขียวสิ ลีจุงกี <laughs> เดี๋ยวตัดแล้วจะเอามาให้ดู ต้นนี้มีทรงอยู่ในหัวแล้วพี่น้องแต่เกิดความลังเล เพราะว่าอย่างที่บอกทุกครั้ง เป็นไม้ทำขาย โอ้ยแมงก็ตอมมากเถอะเว้ยคนรอเนี่ย <laughs> มัน เป็นไม้ทำขายเราตัดไปกลัวไม่ถูกใจลูกค้า เนี่ย ความคิดผมนะมันมีสองทางตอนนี้สำหรับต้นนี้นะครับเนี่ย ก็บังหน้านี้หรือบังหน้านี้ <laughs> คือ ผมชอบหน้านี้มันโชว์ฐานสวยโชว์โชว์รากที่เก่าแล้วก็เป็นโคดโคดบิดบิดตอนนี้พี่น้องอาจจะเห็นไม่ชัดหรอกเด้อมันจะเป็นดินปนเป็นทรายเพราะว่าผมไม่ได้ล่าง ไม่ได้ฉีดล่าง นี่ เนี่ย ผมชอบหน้านี้เพราะมันจะโชว์โคดแต่มันจะเอี้ยวมาอย่างนี้เห็นไหม เออ คราวนี้ พอตัดอย่างนี้ปุ๊บผมจะต้องเอากิ่งหลังนี่ออกนี่ กิ่งตัวเนี้ยออก นี่ให้มันเห็นเป็นหน้าไม้อย่างนี้ ปึ๊บ เอาตัวนี้ไว้เป็นต้นต่อยอด อันนี้ความคิดผมในความชอบส่วนตัวของผมนะ พี่น้องอาจจะดูไม่เข้าใจเท่าไหร่เพราะว่ามัน หามุมกล้องยากเนาะนี่ เนี่ยผมอยากได้ที่มันโชว์ขึ้นมาเงี้ยเราก็เอากิ่งนี้มาเป็นบัดบิดลงมาข้างล่างนี่เอาข้างบนนี่ออกนี่ เราอันนี้เป็นลำต้น เอากิ่งหลังตรงนี้ทิ้ง นี่ แต่คราวนี้มันได้อีกทรงหนึ่งพี่น้องแต่ทรงเนี้ย มันได้กิ่งได้อะไร โค้งนี่เห็นไหม แต่มันจะไม่แต่มันจะไม่โชว์ด้านนี้ มันจะโชว์ด้านนี้เป็นด้านหน้า บอนไซมันจะมีด้านหน้าเนาะครับเนาะนี่มันจะโชว์มาเนี่ยปึ๊บ นี่เป็นลำต้นก็จะเขียงประมาณนี้ แล้วก็ตัดทดตรงนี้ลง นี่ตัดทดตัวนี้ก็เท่ากับว่าเราจะได้ไม้สามกิ่ง นี่ เป็นไม้ทรงเรียกอะไรวะ <laughs> ทำบอนไซมาเป็นสิบปีเรียกทรงไม้ไม่เคยถูกสักที เนี่ยถ้าตัด คือจะตัดตรงนี้ออกเนี่ย ตัดกิ่งบนนี้ออกตัดกิ่งนี้ออก กิ่งนี้ออก ให้มันเป็นนี่ทรงเดี๋ยวมาทดลองกันแล้วกัน ไม่เสียหายหลายแสนหรอกวะเนาะ ลองตัดดู อ่ะ เอาเริ่มจากทรงแรกก่อนที่ผมอยากทำ จะตัดประมาณนี้ ที่ผมอยากทำนะ คุณนายมาคุมอะไรคุณนาย อืม คุณนายมาปล้นมีดไปเยอะ ไม่ยอมซื้อเองเลยไม่ยิบของเรา <laughs> เวลาเราไปยิบของนางนะบ่นเลยเถอะ อันนี้ตัวอย่างสักต้น คือถ้าทำมดกองนี่เนาะพี่น้องเนาะถ่ายต้นนะถ่ายทุกต้นมดกองนี่นะทำคลิปได้ตลอดปีเลย <laughs> เพราะไม้แต่ละต้นนะมันไม่เหมือนกันหรอกทรงมันนะถึงจะปลูกเป็นเป็นเพมนาเหมือนกันเอาแค่พูดคุยกี่โมงเงี้ยก็ยาวเป็นชั่วโมงแหละ บางคลิปอะถ่ายชั่วโมงนึงนะตัดเหลือสิบแปดนาทีนี่โอ้โหโหดเหี้ยมมากเลยกว่าจะได้นอน นี่ เดี๋ยว ขออนุญาตใช้เลื่อย วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ นำแสดงโดยลีจุงกี อ้าวตัดไงล่ะทีนี้ มัวแต่คีโมลืม ที่คิดทรงคร่าวๆไว้ อึ๊บ อืมให้มันเกิดกิ่งใหม่มันจะได้ไล่สเกล ที่ตัด กระชับลงไปเนี่ยคือให้มันเกิดกิ่งใหม่ไล่สเกลกันใหม่ มันจะได้อยู่ในคำว่าบอนไซได้ไม่งั้นมัน มันจะไม่ใช่บอนไซ มันจะกลายเป็น ไม้ช่อ <laughs> อืม นี่เห็นไหม นี่คือทรงที่ผมอยากได้ด้านหน้านี่ พี่น้องชอบแบบไหนกัน ผมมาชอบตรงโค้ดตรงนี้นี่ตรงโค้ดรากมันโค้ดมันเก่า แล้วมันก็จะมีกิ่งเอี้ยวย่อยก็มาแบบนี้นี่ นี่ นี่เป็นไม้เป็นไม้เล็ก แต่ด้านนี้นี่ นี่ ด้านนี้มันจะได้โค้งเหมือนกัน มันก็จะเห็นโค้ด ของรากอยู่เหมือนกันนี่ เป็นสามกิ่ง ได้สองหน้า นี่ หรือจะเอาสามหน้าทรงที่สามก็ได้ เว็บมาในหัวเมื่อกี้นี่เลย นี่ ตัดกิ่งนี้ทิ้ง ตัดกิ่งหลังทิ้ง ให้มันเหลือแค่สองกิ่งนี้ แล้วเราก็จะทำเป็นไม้เทๆนี่ ให้กิ่งตัวนี้ไหลลงมานี่เราก็ตั้งยอดตัวนี้ ขึ้นมาเป็นลำต้นใหม่ ออกยอดมาฝั่งนี้ชิปนี่ได้สามทรงแล้วนะต้นเดียวนะ <laughs> เนี่ยคนทำถ้าทำเล่นเองน่ะย้ำนะพี่น้อง ถ้าทำเล่นเองน่ะ มันจะจะตามใจฉันนะมันสบายเลยคือเราชอบแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นแต่เป็นพ่อค้าทำขายนะลำบากใจ คือพอตัดไปแล้วก็ ลองเขียวผู้ช่วยเขียวไม่น่าตัดกิ่งนี่เลย สำหรับคนที่เล่นเป็นเนาะ แต่พอไม่ตัดปุ๊บ ท่านที่กำลังฮัดเล่นถ่ายรูปผมถ่ายรูปส่งให้ดู พี่ผมจะตัดกิ่งไหนออก <laughs> พี่ตัดแต่งมาเลยได้ไหมตั้งทรงไม่ให้ผมพร้อม เอามันทางสายกลางแล้วกัน อันไหนพอทำทรงไหนได้ก็ทำไปนี่ สรุปนะครับ <coughs> ต้นนี้ผมจะทำแบบนี้ไว้ก่อนเลย คือให้คนซื้อเขาไปเลือกหาหน้าเอาเอง นี่ ว่าอยากได้กิ่งไหนไว้ผมจะเหลือไว้ทั้งสี่กิ่งเลย นี่ คือมันเล่นได้สามสี่สูงอะ สำหรับไม้นั่น เราก็จะไม่ถอดกระถางออกดอกดีไม่ดีเมียจะเอาไปประมูลวันนี้แหละ ว่ามันมีทรงแล้วเนี่ย ถ้าเอาไอ้กิ่งใหญ่ออกอย่างนี้ปุ๊บเหลือไอ้สองกิ่งนี้ปั๊บเนี่ย สองกิ่งเนี่ย มันจะได้เป็นไม้ทรงเทลงมาอย่างนี้เลย ผมน่ะอยากวาดรูปให้ดูอยากแบบ เข้าเวอร์อะไรนะ แต่งรูปอะให้พี่น้องดูแล้วเกินว่าจินตนาการในหัวผมน่ะมันคืออะไรยังไงแต่ผมทำไม่เป็นผมโง่ไอที ผม พูดตรงๆว่าจบป หก ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นหรอก กว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละตอนแกเอ้ย นี่ ได้ละต้นหนึ่ง อ่าเดี๋ยววันนี้ได้กี่ต้นเดี๋ยวมาดูกันเอานี่ต้นหนึ่งก่อน แค่โชว์โชว์ ส่วนเรื่องการทาแผลเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆทำการทาแผลแล้วพี่น้องดูแผลด้วยอย่าดูหัวล้าน โอ้ยตายตาย นี่ ทรงที่บอกที่จริงแผลน่ะทาทายาฝาแดงนะครับ ทายาฝาแดงนี่อยู่นี่ โอ้ยวางไว้มั่ว เขาทาแค่ เปลือกรอบคางอย่างที่บอกแต่นี่แผลมันเล็กกิ่งมันเล็กถ้าผมมามัวพิถีพิถันมานั่งป้ายตามขอบอย่างที่บอกอะหมดวันก็คงไม่เสร็จ ผมก็เลยวิธี ใช้ถุงมือยางสวมแล้วก็ป้ายเลย อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างส่วนซิลิโคนเนี่ย จะทาที่หลังรอให้ยานี่มันแห้งก่อนถ้าทาตอนนี้เลยอะยาฝาแดงมันยังไม่แห้งพอทาทับไปปุ๊บเนี่ยมันจะปนกัน ยังไงไม่รู้อ่ะมันมันไม่ดีมันไม่ดีว่างั้นเถอะ ต้นนี้ทรงสวยนี่หน้าหนึ่ง นี่อีกหน้าหนึ่ง ได้สามได้สามทรงอ่ะในหัวตอนนี้ แต่ว่าผมจะเหลือไว้ให้เอ่อคนซื้อเอาไปเล่นเอง อ้าวทีนี้ผมจะลงมือทำงานของผมเต็มที่แหละแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูกันมาดูบทสรุป ว่าวันนี้ลีจงกีจะแต่ง เพมหน้าได้พอร้อยตอไหม <laughs> โมมาประมาณ สามสิบนาทีแล้ว <laughs> ต้นเดียว <laughs> อ่ะตามต่อเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเย็นเรามาดูกันสรุปกันว่าคลิปนี้วันนี้ ผมจะแต่งไม้ได้กี่ต้น หลังจากทำการ ตัดแต่ง แล้วนะครับพี่น้อง แต่วันนี้ทำงานได้ไม่เต็มที่เนาะเพราะว่าไปส่งต้นไม้มาไปส่งต้นไม้ นี่ นี่เป็นไม้ที่ตัดแต่ง คร่าวๆก็ไม่คร่าวหรอกเก็บรายละเอียดแล้วหรอกครับนี่ เป็นไม้ตัวมองไม่ค่อยชัดนะนี่ ก็จะได้ส่งมาแต่งได้ประมาณ สี่สิบต้น สำหรับการนั่งลังเข่งประมาณสี่ชั่วโมงคือมันช้าเพราะว่าผมต้องเก็บแผลละเอียดต้องมีการ ใช้มีดเหลาดินสอเก็บแผล เนี่ยเห็นว่าผมใช้มีดเหลาดินสอเก็บแผลนะ เเดี๋ยวเรามัน นั่นแล้วผมก็จะทายาทาซิลิโคน ทรงมาก็จะแปลกๆกันไป เนี่ยเป็นการตัด ทดการสร้าง คือผมไม่มี background นะไม่มีไอ้นั่นก็เลยต้องถ่ายอย่างนี้ จะเห็นโคนมันประมาณอย่างนี้รูปทรง ต้องไปปลูกใหม่นะครับพี่น้องเนี่ยคือพวกนี้ต้องงัดกระถางทิ้งอย่างที่บอก เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ปลูกแล้วมันรุดฟอร์ม มันใหญ่เกินขนาดจะทำไม้จิ๋วนี่ซึ่งจุดประสงค์จริงๆเนี่ยผมอยากได้ไส้ขนาดนี้ ที่ทำอ่ะเนี่ย ทำไม้เป็นไม้จิ๋ว แต่มันรุดฟอร์มแล้วก็แก้ไขกันไปตามสถานการณ์ นี่ นี่ต้นแรกที่แต่งเมื่อเช้า นี่ ต้องหาแสงหาเงาให้ดีอ่ะมันถึงจะถ่ายเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องซูมภาพ แต่ผมนะมัน <coughs> ถ่ายคนเดียวทำคนเดียว <laughs> มันลำบาก <laughs> นี่ จะได้หลากหลายรูปทรง ดึงไปดึงมาฮักซะเนาะ <laughs> ลีจุงเขียว วันนี้ก็เอาสักสี่สิบตอก็แล้วกันเพราะว่าปวดหลัง นี่ คือถ้านั่งนานๆมันก็แทบไม่ต่างอะไรจากชีวิตออฟฟิศนะครับสมัยทำทองก็นั่งอย่างนี้แหละเช้าจดเย็นคือกันเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็เท่นะคลาสสิก นี่ คือมือมันถือกล้องอีกมือนึงก็เปื้อนขี้โคลนเลยกดซูมภาพให้ดูไม่ได้ <laughs> อ่ะดูกันพอสมควรแล้ว อันนี้นะครับพี่น้อง หลังจาก นั่งหลังแข็งกันมาสี่ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะนี่ วัดใหม่เดียวอีกรอบเมื่อกี้นี่ตั้งกล้อง มันกราฟด้านไม่ได้เอ้ยมันซูมไม่ได้นี่เห็นไหม อ้วนอ้วนเตี้ยๆนี่ นี่ คือทำได้ประมาณ สี่สิบต้นสี่ชั่วโมง เพราะว่าฝนตกด้วยแล้วก็ไปส่งต้นไม้อะไรด้วย มันก็ งานหลายอย่าง <laughs> นี่หลังก็เห็นไหมยังเหลือกองพะเนินเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าจะตายผมก็มีวิธีมีการรักษาดูแลของผมในสูตรของผมว่าทำให้มันอยู่ได้นาน เดี๋ยวผมจะจัดการคราวนี้คลิปนี้วันนี้ ก็ดูกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เพราะว่า เหนื่อย <laughs> เพราะมันเหนื่อยแล้วมันจะมึนตึ๊บนะพี่น้องพอจะคิดอะไรที่จะพูดเราออกไปจะสื่อออกไปแล้วมันจะนั่นและอีกอย่างที่สำคัญมากเลย คลิปมันจะยาวมากผมพยายามอยากให้มันอยู่ที่สิบสองนาทีถึงสิบห้านาที ซึ่งผมก็อยากให้มันอยู่ประมาณนี้นะแต่บางทีมันก็ไหลไปสิบแปดนาที จากการถ่ายประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบนาที <laughs> ต่อคลิป จะได้ไม่เนี่ย เอาละ คลิปนี้วันนี้ ทางการตัดแต่งนะพี่น้อง ก็ได้สี่สิบต้นละ ก็ เอาแต่พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องผมสนุกผม ช่วงนี้อยู่ในช่วงของซีรีส์ ซีรีส์ตามติดชีวิตชาวสวนบอนไซนะพี่น้องนำแสดงโดย ดีจังเขียว <laughs> ชื่อเกาหลีเด้อดีจังเขียว <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเล็กๆของผมส่วนเล็กๆของผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้ต้นไหนต้นอะไรมั่งเราต้องมานี่บางทีมีช้างเผือกอยู่ในป่าอย่างนี้แหละช้างเผือก มีต้นงามๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ